ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่หมดสติไปนั้น เย่เฉินไม่รู้ว่าตัวเขาหลงทางล่องลอยอยู่ในพื้นที่กาลอวกาศแห่งความว่างเปล่าแห่งนี้นานมากน้อยเพียงใด จนกระทั่งเบื้องหน้าสายตา ในที่สุดก็มีแสงสลัวอ่อนจางที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลดุจผ้าไหมปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ในช่วงเวลานี้ สิ่งที่ตามมาพร้อมกับแสงสลัวอ่อนจางสายนั้น นอกจากความรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง ยังมีความรู้สึกอ่อนแอไร้อำนาจอย่างถึงที่สุดความรู้สึกไร้อำนาจนี้ทำให้เขาไร้เรี่ยวแรงจนไม่สามารถแม้แต่จะลืมตาขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกัน มีความรู้สึกอบอุ่นห่อหุ้มไปทั่วทั้งร่างของเขา ความรู้สึกอบอุ่นสายนี้ สามารถบรรเทาความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทั่วร่างของเขาได้ในระดับหนึ่ง หลังจากนั้น เขาก็พบว่าในความรู้สึกที่อบอุ่นนี้ ร่างของเขาถูกผลักดันให้ลอยสูงขึ้น จากนั้นก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยอุทานว่า พี่เย่เฉินด้วยเสียงเรียกที่คุ้นเคยนี้ ทำให้การมองเห็นของเย่เฉินค่อยๆฟื้นตัว แม้เขาจะรู้สึกไร้พลัง แต่ยังคงมีความสามารถในการลืมตาขึ้นได้ แต่เมื่อลืมตาขึ้นและเห็นคนตรงหน้าอย่างชัดเจน เขาก็ต้องตกตะลึง เพราะทันใดนั้นเขาพบว่า ตรงหน้าเขามีร่างเปลือยเปล่าแช่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อน เป็นสาวน้อยงดงามอายุเยาว์ที่เผยให้เห็นเพียงไหล่ขาวนวลส่งกลิ่นหอมละมุน ที่แท้คือหลินหวานเอ๋อผู้ลึกลับนั้นเย่เฉินรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาในทันที รู้สึกราวกับว่าตนเองกำลังฝันถึงความฝันเพ้อเจ้อที่ไร้เหตุผลและเป็นไปไม่ได้ อีกทั้งยังบอกไม่ได้ว่าตนเองตายไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ หลินหวานเออมองดูท่าทางที่ตื่นตระหนกของเย่เฉิน ยิ้มอย่างอ่อนหวานพูดเสียงเบาว่า พี่เย่เฉิน หวานเออยังไม่กลัว คุณกลัวอะไร เย่เฉินมองเธอที่บริสุทธิ์สดใส ทั้งปรากฏรอยยิ้มที่คล้ายล่อลวงให้ลุ่มหลงอยู่หลายส่วนภายในใจรู้สึกตกตะลึง ฉับพลันนั้นตนเองรู้สึกว่าความเจ็บปวดรุนแรงทั่วร่างคล้ายจะหายไปในพริบตา นอกจากนี้ ภายในส่วนลึกของจิตใจจะตราตรึงภาพลวงตาที่ให้ความรู้สึกงดงามที่เงียบสงบอย่างอธิบายไม่ได้นี้ไว้ เขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำออกมา มารดามันเถอะ นี่ฉันคงตายไปแล้ว จะให้ฉันตายก็ตายไป ทำไมต้องเห็นหลินหวานเอ๋อ ตอนนี้เธอต้องยังไม่ตายใช่ไหม ช่างไร้เหตุผลสิ้นดี เธอบอกว่าจะอยู่แต่ที่มหาวิทยาลัยอย่างเชื่อฟัง สิ่งนี้คงจะเป็นเพียงภาพหลอนหลังความตาย ในสมองของเขาตอนนี้มีแต่ความสับสนวุ่นวาย ขณะที่พูด เปลือกตาเขารู้สึกปวดแปลบ เขาอดไม่ได้ที่จะต้องหลับตาลงอีกครั้ง ทันทีหลังจากนั้น เย่เฉินตกอยู่ในความรู้สึกมึนงง มีมือที่บอบบางละเอียดอ่อนคู่หนึ่งออกแรงประคองใต้รักแร้ โอบกอดเขาให้พยุงตัวขึ้น ต่อจากนั้นรู้สึกถึงร่างกายของอีกฝ่าย แนบชิดกับร่างของเขาอย่างแนบแน่นเหมือนเป็นเนื้อเดียวกัน เขายังรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความอวบอิ่มที่เต็มไปด้วยแรงดีดสะท้อนทั้งสองของอีกฝ่าย ที่สัมผัสอย่างนุ่มนวลบนหน้าอกของเขา ในเวลานี้อีกฝ่ายใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะยกร่างเขาขึ้นจากความรู้สึกที่อบอุ่นในขณะที่ร่างเขากำลังถูกยกขึ้นเกือบจะพ้นน้ำเย่เฉินลืมตาขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นว่าหญิงสาวที่อยู่ข้างกายเขายังคงเป็นลินหวานเออเย่เฉินที่ยังคงสับสนอดไม่ได้ที่จะพึมพำเกิดอะไรขึ้นคุณก็ตายแล้วเหมือนกันหรือลินหวานเออรีบตอบว่าพี่เย่เฉินคุณยังไม่ตายสถานที่นี้คือที่หวานเอออาศัยอยู่เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้เขารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าในทันทีมองไปรอบๆด้วยดวงตาที่เบิกกว้างในตอนนี้เขาตกตะลึงจนพูดไม่ออกความประหลาดใจนี้เกินคำบรรยายเขายังจำเหตุการณ์ในตอนนั้นได้ทันทีที่ช้างเซิ่งปอกลายร่างเป็นมนุษย์ระเบิดนิวเคลียร์เขาถูกแรงกระแทกทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและหมดสติไปในทันทีในตอนนั้นคิดว่าตนเองต้องตายอย่างแน่นอนแต่กลับคิดไม่ถึงว่าเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งตนเองจะปรากฏตัวในบ่อน้ำพุร้อนที่ลานบ้านของลินหวานเออและถูกลินหวานเออที่ร่างเปลือยเปล่าลากออกมาจากบ่อน้ำพุร้อนเมื่อลินหวานเออเห็นเย่เฉินลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันใบหน้างดงามของเธอเปลี่ยนเป็นแดงก่ำจรดหลังใบหูทันทีเธอรีบพูดว่าพี่เย่เฉินโปรดอย่ากังวลไปอยู่ที่นี่คุณปลอดภัยอย่างแน่นอนหากมีคำถามใดเมื่อกลับถึงห้องหวานเออจะอธิบายให้คุณฟังจนสิ้นสงสัยเย่เฉินรู้สึกว่าตอนนี้สมองของเขาอ่อนล้าไปหมดไม่อาจเข้าใจตักกะใดได้เลยในเวลานี้จู่ๆเขาก็นึกขึ้นมาได้ลินหวานเออมาที่จินหลิงด้วยตัวตนของหลินเซียวว่านแต่วันนี้หลังจากพบเขาเธอก็เรียกตัวเองว่าหวานเออตลอดเวลาเซียวว่านและหวานเออแม้จะมีความแตกต่างเพียงแค่คำเดียวแต่สำหรับเย่เฉินความหมายนั้นไม่ธรรมดาทันใดนั้นเขารู้สึกมีความหนาวยะเยือกแผ่นซ่านไปถึงแผ่นหลังถามด้วยความอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกไม่ถูกต้องคุณคุณจำฉันได้ลินหวานเออพยักหน้าทางหนึ่งต้องออกแรงพยุงร่างที่อ่อนแอของเย่เฉินกลับไปที่ห้องส่วนตัวของเธอด้วยความยากลำบากอีกทางก็เอ่ยปากตอบเสียงบางเบาว่าพี่เย่เฉินช่วยชีวิตหวานเออที่นอร์ดิกหวานเออจะกล้าลืมเลือนได้อย่างไรภายในหัวใจของเย่เฉินยามนี้เปรียบเหมือนทะเลคลั่งที่ถูกพายุร้ายโหมกระหน่ำเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเขาพึมพำว่าทำไมทำไมคุณยังจดจำได้หรือว่าหรือว่าคุณเป็นนักรบผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบด้วยลินหวานเออยิ้มอย่างเขินอายตอบว่าเรียนพี่เย่เฉินหวานเออไม่ใช่นักรบผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบแค่เพียงหวานเออมีร่างกายที่ได้รับการสืบทอดมาเป็นพิเศษทำให้คุณไม่อาจลบความทรงจำได้ ขณะที่พูด เธอรู้สึกถึงสัมผัสทางกายระหว่างตัวเธอและเย่เฉิน รีบพูดต่ออย่างเขินอายว่า พี่เย่เฉิน โปรดหยุดตั้งคำถามกับหวานเอ๋อ หลังจากหวานเอ๋อทำให้ร่างกายคุณเป็นปกติดีแล้ว จะบอกทุกอย่างให้คุณฟังอย่างชัดเจน ไม่กล้าปิดบังแม้แต่น้อย เย่เฉินพยักหน้า เขารู้ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับลินหวานเอ๋อที่ต้องมาพยุงร่างเขาไว้ เขาต้องการใช้กำลังที่มีอยู่ในร่างของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อช่วยลินหวานเอ๋อแบ่งเบาภาระ แต่ว่านอกจากลืมตาและพูดได้แล้ว ร่างกายของเขาทุกส่วนเหมือนจะเป็นอัมพาต ไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่น้อย ยังนับว่าโชคดีสำหรับเย่เฉิน แม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว แต่เขายังรู้สึกเจ็บปวด ความเจ็บปวดนี้หมายความว่าร่างกายของเขายังมีความรู้สึก ไม่ได้เป็นอัมพาตแต่อย่างใด บทที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ลินหวานเอ๋อที่ร่างกายบอบบาง ต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเต็มในการพยุงร่างเย่เฉินกลับไปที่ห้องพักทีละน้อย และพาเย่เฉินขึ้นไปยังห้องนอนบนชั้นสองด้วยความยากลำบาก สุดท้ายวางร่างเขาไว้บนเตียงส่วนตัวของเธออย่างระมัดระวัง ในระหว่างกระบวนการทั้งหมด พวกเขาทั้งสองไร้อาภรณ์ปกปิดร่างกายแม้แต่ชิ้นเดียว ร่างทั้งสองประสานกันเหมือนเป็นร่างเดียวอย่างแนบแน่น ในตอนแรกลินหวานเออรู้สึกละอายใจอย่างมาก แต่ในไม่ช้า เธอก็ไม่คิดจริงจังกับมันอีกต่อไป เพียงแค่พยายามอย่างสุดจิตใจและสุดกำลัง นำพาร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลของเย่เฉินเคลื่อนไปทีละน้อย ตอนที่เย่เฉินนอนลงบนเตียง เขาเหลือบมองโดยไม่ตั้งใจ เห็นแก้มลินหวานเออเป็นสีแดงก่ำ เหงื่อเม็ดเล็กเกาะอยู่บนหน้าผาก และเรือนร่างที่สมบูรณ์แบบของเธอโดยไร้สิ่งปกปิดใดๆ แม้ว่าเขาจะไม่มีความคิดชั่วร้ายใด แต่ก็รีบหลับตาลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นสิ่งนี้ ลินหวานเออก็ยิ่งรู้สึกละอายใจมากขึ้น แต่เธอทำได้เพียงแสร้งทำเป็นไม่รู้ เธอใช้ผ้าห่มผืนบางของตนเองคลุมร่างเย่เฉิน วางหมอนสองใบไว้ข้างหลังเพื่อให้เขาพิงร่างกับหัวเตียงได้ ระหว่างที่เธอทำเรื่องเหล่านี้ เย่เฉินไม่ได้ลืมตาอีกเลย สิ่งนี้ทำให้ลินหวานเออรู้สึกอบอุ่นอยู่ภายในหัวใจ หลังจากจัดการเย่เฉินให้นั่งลงเรียบร้อย เธอนำชุดออกจากไม้แขวนข้างเตียง สวมใส่เสื้อคลุมที่ทำจากผ้าฝ้าย ห่อหุ้มร่างนุ่มนวลงดงามของเธออยู่ภายใน หลังจากนั้นเธอรีบเดินกลับไปที่เตียง นั่งบนพื้นที่นอนข้างเตียง มองไปที่เย่เฉิน ถามว่า พี่เย่เฉิน ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง เย่เฉินได้ยินเสียงสวมใส่เสื้อผ้า เมื่อได้ยินเสียงเธอถามที่ข้างหู เขาจึงค่อยๆเปิดเปลือกตาของตนเอง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าลินหวานเออไม่ใช่คนธรรมดา แต่ก็รู้ว่าลินหวานเออไม่ควรเป็นศัตรูของเขา ดังนั้นเขาจึงเปิดริมฝีปากที่แห้งผากของเขา ถามว่า คุณหนูหลิน ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ลินหวานเออยิ้มพลางพูดว่า ก่อนจะตอบคำถามคุณ ให้ฉันจับชีพจรของคุณก่อน จากนั้นเธอดึงมือขวาของเย่เฉินออกจากเตียงอย่างเบามือ วางนิ้วของเธอบนประตูชีพจรของเย่เฉิน หลังจากรู้สึกถึงชีพจรของเขา เธอกล่าวว่า พี่เย่เฉิน แม้ว่าอาการบาดเจ็บภายในจะสาหัส แต่โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ คุณรู้ทักษะทางการแพทย์ด้วยหรือ หลินหวานเออพยักหน้า ฉันเรียนรู้แทบจะทุกอย่าง แต่ก็รู้เพียงผิวเผินเท่านั้น เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ก่อนจะออกเดินทาง ฉันนำยาเม็ดพิเศษมาจำนวนมาก แต่ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรเลย ขณะที่พูด เขาก็นึกถึงบางเรื่องได้ รีบถามหลินหวานเออว่า ใช่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่ ตอนนี้เป็นเวลาใด เย่เฉินก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าที่ฉันจะมาปรากฏตัวที่นี่ หากเวลาผ่านไปไม่นาน ตนเองยังมีเวลากลับบ้านเพื่อทำลายจดหมายที่ฝากถึงเซียวชูรัน แต่หากเวลาผ่านไปนาน เซียวชูรันคงรู้ความลับของตนเอง เมื่อเห็นว่าเขาเป็นกังวลมาก หลินหวานเออจึงรีบพูดว่า พี่เย่เฉินไม่ต้องกังวล หวานเออเพิ่งได้ยินเสียงระเบิดในเขตชานเมืองทางใต้ หลังจากนั้นคุณก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ่อน้ำพุร้อนในเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น และตอนนี้คุณมาถึงที่นี่ได้เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ในที่สุดเย่เฉินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ หลินหวานเออเมื่อได้ยินคำพูดของเขาก่อนหน้านี้ก็นึกถึงบางสิ่งได้ ทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้า พูดว่า ใช่แล้ว ยาเม็ด หลังจากนั้นเธอรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว นำกล่องไม้ที่ข้างเตียงมาเปิดออก ภายในมียาเม็ดเศษสามส่วนสี่ที่เย่เฉินทิ้งไว้ให้เธอ หลังจากนั้นเธอรีบกลับไปหาเย่เฉิน ส่งยาเม็ดนั้นไปที่เบื้องหน้าเย่เฉิน พูดด้วยรอยยิ้มว่า พี่เย่เฉินดูสิ ยาเม็ดที่คุณทิ้งไว้ให้หวานเอ๋อ ในที่สุดตอนนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์แล้ว เย่เฉินพูดอย่างอับอาย สิ่งของนี้ฉันมอบให้คุณ คุณไม่นำไปใช้ ฉันจะกล้าทานของคุณได้อย่างไร หลินหวานเอ๋อยิ้มพูดว่า พี่เย่เฉิน คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจหวานเอ๋อ แม้แต่ชีวิตของหวานเอ๋อก็เป็นคุณที่ช่วยเหลือไว้ อย่าว่าแต่ยาเม็ดนี้ก็เป็นคุณมอบให้เช่นกัน ขณะที่พูด เธอไม่รอการตอบสนองของเย่เฉิน รีบส่งยาเข้าไปในปากของเย่เฉินทันที เมื่อยาเม็ดละลายในปาก สรรพคุณที่บริสุทธิ์ของยาเม็ดนี้ทำให้ทั่วทั้งร่างของเย่เฉินรู้สึกสบายขึ้นอย่างมากในทันที ร่างกายของเขา ซึ่งแต่เดิมไม่อาจเคลื่อนไหวได้แม้แต่น้อย บางส่วนสามารถฟื้นการเคลื่อนไหวได้ในเวลานี้ อย่างไรก็ตาม อาการบาดเจ็บของเขานั้นรุนแรงเกินไป ด้วยยาเม็ดเพียงเล็กน้อยนี้ ยากที่จะรักษาเขาให้หายเป็นปกติได้ อาการบาดเจ็บทั้งที่กระดูก เส้นลมปราณ และตันเถียนของเขายังคงมีอาการบาดเจ็บรุนแรงมาก ตอนนี้เขาสูญเสียสมรรถนะการต่อสู้ไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเทียบพละกำลังในตอนนี้ เกรงว่าแม้แต่เด็กสามขวบเขายังไม่อาจเอาชนะได้เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น พลังวิญญาณในร่างกายของเขาได้หมดสิ้นไปอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ และยาเม็ดชนิดนี้ไม่อาจเติมเต็มได้เลย มีเพียงแค่กลับไปที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ รับประทานยาเม็ดก่อกำเนิดและยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดเพียงเท่านั้น ที่สามารถฟื้นฟูให้เขาเป็นปกติได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม เขายังไม่มีความสนใจเกี่ยวกับยาเม็ดใดในขณะนี้ เนื่องจากตอนนี้เขามีคำถามมากมาย ที่เขาคิดว่าลินหวานเออจะให้คำตอบแก่เขาได้ ดังนั้น เขาจึงถามอีกครั้งว่า คุณหนูหลิน ฉัน สุดท้ายแล้ว ฉันมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หลินหวานเออยิ้มเล็กน้อย ชี้ไปยังแหวนบนนิ้วกลางของเขา พูดเบาๆว่า พี่เย่เฉิน ที่คุณมาปรากฏตัวที่นี่ได้ เป็นเพราะคุณสวมแหวนที่หวานเออมอบให้คุณ เย่เฉินเหลือบมองไปที่แหวน เขาขมวดคิ้วถามว่า สิ่งนี้เกี่ยวข้องอะไรกับแหวน หลินหวานเออยิ้มพูดว่า แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกัน เป็นเพราะมันที่ส่งคุณมาพบกับหวานเออ เมื่อได้ยินสิ่งที่หลินหวานเออกล่าว เย่เฉินรู้สึกตื่นตระหนกอย่างถึงที่สุด เขาพึมพำโดยไม่รู้ตัว แหวนธรรมดาวงหนึ่ง สามารถส่งคนมีชีวิตคนหนึ่งมาที่นี่ได้ นี่ นี่เป็นไปได้อย่างไร หลินหวานเออหัวเราะเบาๆพูดอย่างจริงจังว่า พี่เย่เฉิน แหวนวงนี้มันไม่ธรรมดาอย่างที่คุณคิด เป็นเรื่องง่ายมากที่มันส่งคุณมาที่นี่ แม้ว่าหวานเออจะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณผ่านอะไรมาบ้าง แต่หวานเออมั่นใจได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคุณ เย่เฉินกลับมามีสติสัมปชัญญะ โพล่งออกไป คุณพูดไม่ผิด ด้วยความแข็งแกร่งของฉัน เป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะหนีมาได้โดยบังเอิญ ฉันมาปรากฏตัวที่นี่ได้ต้องขอบคุณแหวนวงนี้ ลินหวานเออพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้ม แหวนวงนี้มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม นั่นคือยามที่คุณตกอยู่ในอันตรายอย่างถึงที่สุด มันจะส่งคุณไปอยู่ต่อหน้าคนที่ต้องการพบมากที่สุด ไม่ว่าจะห่างไกลเพียงใด มันจะส่งคุณไปในทันที ปรากฏตัวต่อหน้าคนผู้นั้นผ่านอากาศที่ว่างเปล่า